คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณพเยาว์รมสถิตศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงและศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธรรมะสร้างมหากุศลให้ธรรมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธรรมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพเยาว์พรหมสถิตให้คุณสรินทีนาบำรุงให้คุณสรีลาศรีแสงให้เด็กชายชาลีโจรนาบำรุงทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธรรมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสมชายสิงหานนท์รับเป็นเจ้าภาพ คืนพรุ่งนี้ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณสมชายสิงหานนท์กันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธรรมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
หม่อมฉันจะดูข้างบน ลงนะฮะดูความซื่อนะฮะ ลงไปแล้วข้างบนนี้ก็ปรบมือเลยพระนางพระองค์กำลังทำอสัตธรรมกับแพะพระองค์ทำกันได้ไงบัดซบที่สุด โว้ยเฮ้ยจริงไว้เรื่องนี้พระเจ้าประเสนนะหายกัน ก็เท่ากับโทษช่องพระแกเลยปิด ตอนนี้นาง เสียใจดีครับ เสียใจหนึ่ง นะผิดศีลข้อกาเมนะฮะสอง กล่าวคำมุสา นางเสียใจเรื่องกล่าวคำมุสามากนะครับ เสียใจก็เอาความเสียใจเนี่ยมาเป็นข้อคิดถึงขนาดล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิต ลงนรกทันทีครับ บุญที่ทำมาเท่าไหร่ครับเอาไว้ก่อน แต่จิตที่เหนียวนมน้อมนำเอาอารมณ์ที่เป็นบาปเป็นอกุศลเนี่ยมาคิดคิดจนกระทั่งโทมนัสเศร้าใจเสียใจสิ้นพระชน คิดดูแล้วครับ บาปเพียงนิดเดียวฮะ นะ แต่ว่าบุญทำมาจากกี่เดือนกี่ปี บาปกลับให้ผลก่อน ตกนรกซะ7 วัน 7 วันพระเจ้าปเสนนี่ นะเสียพระทัยมากแต่คนที่จะแก้ไขปัญหาคือพระพุทธเจ้า เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่วันแรกถึงวันที่6พระเจ้าทรงทราบก็ใช้อิทธานุภาพบันดาลให้พระเจ้าปเสนลืมถามเจอก็คุยกันเรื่องโน้นนี้หมดเวลาก็ทูลลากลับ พอถึง ห้องพักอ้าวลืมถามพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว จนทั้งวันที่7พระเจ้าก็เห็นว่ามเหสีของพระองค์นั้น นะพ้นจากทุคติสู่สวรรค์แล้ว เทวโลกเห็นไหม ทันทีเลยนะฮะตกลงฮะสู่เทวโลกแล้ว <laughs> เรามีผู้ช่วยไม่เป็นไร <laughs> นะเขากลัวเราเดินทางผิด <laughs> ตกลงไปสู่เทวโลก พระพุทธเจ้าก็ไม่แสดงอิทธานุภาพ พระเจ้าประเสนก็วันนี้เราจะไปไม่คุยเรื่องอื่นเราจะถามเรื่องมเหสีของเราเป็นเรื่องแรก ก็พอดี พบพระพุทธเจ้าก็ถามทันทีว่ามเหสีของข้าพระองค์ ก็ถึง การอวสานไปวันนี้เป็นวันที่7แต่ อยากจะทราบว่ามเหสีของข้าพระองค์เนี่ยไปอุบัติอยู่ที่ไหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มเหสีของพระองค์นั้นอุบัติอยู่ที่เทวโลกแล้วไม่ไปเทวดาแล้วนะ นะ เพราะว่าเห็นสายตาจ้องอยู่ ตกลงไม่ได้ไปเกิดเป็นเทวดานะไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ที่เทวโลกไม่ได้ไปสวรรค์ พระเจ้าปัสเสนถึงก็ตบพระหัตถ์นะฮะตบพระเพลาที่หัวเข่า ว่าใช่แล้วพระพุทธเจ้าข้ามเหสีของข้าพระองค์นั้น ตลอดเวลามีแต่ทำบุญตลอดจะไปตกนรกเห็นที่จะเป็นไปไม่ได้ พระองค์จึงได้จัดให้มีการทำบุญ ทำบุญฉลองนะฮะที่นางได้ไปเกิดที่เทวโลกแล้ว พิธีการทำบุญ7 วันจะเกิดมาตั้งนั้น พระเจ้าประเสนเป็นต้นเหตุของการทำบุญ7 วันนะครับ ก็ได้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งเพื่อเห็นว่าบาปแม้เพียงนิดเดียวถ้าเอาเก็บมาคิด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  อำนาจของบาปที่คิดมากขึ้นมากขึ้นก็มีกำลังมากกว่า ฉะนั้นระหว่างบุญกับบาป ถ้าจะตั้งคำถามว่า อย่างไหนให้ผลก่อน ก็ขึ้นอยู่กับกำลังของบุญหรือกำลังของบาปอย่างไหนมากกว่าก็ให้ผลก่อน อรรถกถาจารย์ท่านเปรียบเหมือนอย่างกับเรา กำก้อนกรวดก้อนหินมา หลายๆก้อน แล้วก็ทิ้งลงไปเนี่ย นะ ระหว่างก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่เนี่ยก้อนไหนมันถึงพื้นก่อนฮะ ก้อนใหญ่ถึงพื้นก่อนเพราะอะไรครับ เพราะน้ำหนักมากกว่า เช่นเดียวกันนะฮะกรรมทั้งหลายที่เราทำมานี่อันไหนหนักมากกว่าจะให้ผลก่อนเหมือนก้อนหินก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนใหญ่ที่เราปล่อยลงมาปุ๊บเนี่ย อันไหนถึงพื้นดินก่อน นะก้อนไหนมีน้ำหนักมากก้อนนั้นก็จะถึงพื้นดินก่อนชั้นใดกำลังของบาปหรือกำลังของบุญก็เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นเรารู้อย่างเนี้ยเราก็พยายามทำให้กำลังของบุญมีให้มาก ให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็กำลังที่มีมากกว่าก็จะได้ ไปสู่ นะ ให้ผลก่อน นะให้ผลก่อน โจรเคราแดงเนี่ย ฆ่าคนมาไม่ใช่น้อยๆครับ ถึงคราวถูกจับสั่งประหาร ถึงคราวถูกจับสั่งประหาร พระสารีบุตร ระลึกได้ว่าโจรนี่ในอดีตชาติเคยเป็นสหายกันมาก่อน ก็คิดจะโปรดช่วยโจร วันนั้นพระสารีบุตร ไปบิณฑบาตผ่านเสาหลักประหาร ผ่านหลักประหาร ก่อนพระสารีบุตรจะถึงหลักประหารเนี่ย สตรีผู้หลงรักโจร ห่อข้าวไปให้ ไม่จะถูกประหารแล้วก็ยังห่อข้าวไปให้ความรักนะ อมตะนะ
เมียถูกประหารเอาห่อข้าวไปให้
ไม่ใช่สามีโจรขาวแดงจะต้องถูกประหารแล้ว เข้าใจไหม สตรีเนี่ยหลงรักนะฮะ นะห่อข้าวไปให้ไม่ใช่เมีย พระสารีบุตรก็เดินบิณฑบาต นี่ก่อนจะถูกประหารเนี่ยเขาให้โอกาส นะ มาคนที่ประหารเนี่ยเขาจะให้โอกาส เดี๋ยวซิมันก็ยังมีนิมนต์พระไปอะไรไปเงี้ยนะให้เห็นพระได้ทำบุญตักบาตรก็เอาอย่างมาตัวเนี้ย แล้วพระสารีบุตรก็ไปบิณฑบาต โจรก็เอาห่อข้าวมาดูว่าประโยชน์อะไรเราจะต้องกินข้าวเดี๋ยวเราก็ตายแล้ว จะเอาข้าวที่เราจะกินเนี่ยถวายพระดีกว่า ตกลงขอโอกาสนำอาหารเนี่ยไปถวายพระสารีบุตรพระสารีบุตรได้อาหารนี้แล้วก็ปูเลยนั่งฉันเดี๋ยวนั้น โจรดีใจมากๆเลยครับได้นิมิตเห็นพระสารีบุตรกำลังนั่งฉันภัตตาหารเขาก็ตัดคอพอดีได้นิมิตใช่ไหมฮะเห็นพระ นะปลื้มใจ นะเห็นพระกำลังฉันปลื้มใจจากการทำบุญปลื้มใจที่เห็นพระฉันได้เห็นด้วยถูกตัดคอเดี๋ยวนั้นเลยเป็นเทพบุตรนี้อยู่จนทุกวันนี้ ส่วนบาปที่เคยฆ่าเขามาเยอะแยะมากมายรอก่อน เพราะยังไม่ให้พ้น ฉะนั้นก็ให้เราได้เข้าใจครับ อารมณ์เนี่ยสำคัญมาก พระพุทธเจ้าบอกไว้ใช่ไหมว่าสังเวชสถานสี่แห่ง ใครมีศรัทธาเลื่อมใสไประลึกถึงไปกราบไปนมัสการเมื่อถึงคราวตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เทวโลก <laughs> เห็นไหมเทวโลกเอาตกลง ก็ปรากฏว่า คนเนี่ยมาตั้งคำถามถ้างั้นคนทำบาป นะฮะ ก็ไปถึงที่นั่นแล้วก็ไม่ต้องรับผลของบาปสิ ผมก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วคนที่ทำบาปนั้น ทำถึงขั้นอนันตริยกรรมหรือเปล่า ถ้าทำถึงขั้นอนันตริยกรรม ไม่มีทางเป็นไปได้ละนะครับ ยกยอดไป แต่ถ้าทำบาปยังไม่ถึงขั้นอนันตริยกรรม ไปด้วยศรัทธาพระเจ้าบอกใช่ไหมฮะผู้ใดมีศรัทธาคือไปด้วยศรัทธา ไปกราบไปนมัสการไปเคารพไปกราบไหว้ ถ้าศรัทธามีกำลังแรงแก่กล้าก็จะได้นิมิตเข้าใจไหมฮะนิมิตเห็นมหาเจดีย์เห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์เห็นสถูปเห็นสถานที่แสดงปฐมเทศนาเนี่ย เห็นติดตา แล้วได้นิมิตตรงนั้นนะกลับมาวันสุดท้ายถ้าเกิดมีนิมิตตรงนั้นติดตาอยู่แน่นอนครับมีสุคติเป็นที่ไป มีเทวโลกเป็นที่ไปไม่ไปสวรรค์นะฮะ มีเทวโลกเป็นที่ไป ฉะนั้นผมก็บอกทุกคนเนี่ย นะว่าเราไปนมัสการพุทธสังเวชสถานเราไปเอาอะไร บางคนไม่เข้าใจนะฮะ ไปเอาบุญนะบุญมันอยู่ที่ตรงไหน นะเราก็ไม่รู้อีกเหมือนกันทำบุญไม่รู้ว่าบุญอยู่ที่ไหน ทำบาปไม่รู้ว่าบาปอยู่ที่ไหน ไปทำบุญได้บุญได้อะไรไม่รู้ แต่ว่าถ้าไปที่โน่นแล้วก็ผมจะอธิบายให้ฟัง เพราะเหตุที่ว่าเราเรียนรู้เรื่อง อารมณ์ก่อนที่จะตาย นั้นที่เราไปเนี่ยไปเอา ไปเอานิมิต เอาไปสถานที่เห็น เห็นติดตาแล้วให้มันติดใจ นั้นที่ไปน่ะไปเอาไม่ได้เอาต้นพระศรีมหาโพธิ์ไม่ได้ไปแย่งใบโพธิ์ไม่ไปเอาดินที่ต้นโพธิ์มาไม่ใช่เลยครับ ไปแล้วเนี่ยต้องมีศรัทธา และก็ไปเพ่งไปดูทั้ง หลับตาก็เห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์เห็นสถานที่ประสูติเห็นสถานที่แสดงปฐมเทศนาเห็นสถานที่ตรัสรู้เห็นสถานที่ปรินิพพานที่ใดที่หนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งครับ ถ้าไปเก็บภาพตรงนั้นมาได้ นะฮะนั่นแสดงว่ามีที่เกาะมีที่พึ่งนะครับ เพราะวันสุดท้ายหลับตาปุ๊บเห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์เห็นสถานที่ตรัสรู้หรือที่ใดที่หนึ่งนั่นแหละครับ เราได้เรือหรือได้สะพานที่จะเดินข้ามฟาก พ้นจากทุคติพ้นจากอบายไปได้ นั่นนี่เป็นพระพุทธเจ้ารับรอง เอาตั้งคำถามว่าเอางั้นเราก็ไปถ่ายรูปมานั่งดูไม่ได้หรือ เราต้องตั้งคำถามหลายๆแง่หลายๆมุมใช่ไหม ก็ไปถ่ายรูปไปซื้อรูปมานั่งดูแล้วหลับตาเห็นไม่ได้หรือ ได้ไหมฮะ ช่วยตอบไปชื่อได้นะฮะ ไปพระพุทธเจ้ารับรองไว้เปล่าที่ว่าได้เนี่ย เนี่ยตาม สังเวชนียสถานที่พระพุทธเจ้ารับรองมีสี่ที่เท่านั้นเองนะครับ สี่ที่เท่านั้นเองนะครับ และที่อื่นทำไมไม่รับรอง เช่นคิชกูฏเช่นสาวัตถีเช่นที่ไม่ได้กล่าวถึงสังเวชสถานเลยพระเจ้าไม่ได้รับรองเลยนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ข้อมูลพิเศษนะฮะเผื่อใครไป นะ ไปกับใครก็ได้ แต่ถ้าไปกับผมผมจะอธิบายให้ฟัง เพราะสถานสี่ที่นั้นถูกบรรจุด้วยพุทธานุภาพ คือในขณะที่พระเจ้าเช่นที่ตรัสรู้เนี่ย ก็จะเกิดพลังฉัพพรรณรังสีเนี่ย นะทะลุแผ่นดินทะลุแผ่นฟ้านะครับ ทุกที่นะครับที่ประสูติก็เกิดฉัพพรรณรังสีที่ตรัสรู้เกิดฉัพพรรณรังสีที่แสดงปฐมเทศนาก็มีฉัพพรรณรังสีที่ปรินิพพานก็เกิดครับ ฉะนั้นแผ่นดินตรงนั้นน่ะ จะเป็นแผ่นดินเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่ผ่านมาสี่พระองค์ นะ สถานที่ประสูติก็ที่เดียวกัน ไปประสูติที่อื่นไม่ได้สถานที่ตรัสรู้ก็ต้องที่เดียวกันไปตรัสรู้ที่อื่นไม่ได้สถานที่แสดงปฐมเทศนาก็ที่เดียวกัน นะไปแสดงปฐมเทศนาที่อื่นไม่ได้แม้ที่ปรินิพพานก็ต้องที่เดียวกัน อันนี้เป็นพุทธวิสัย ฉะนั้นดินแดนทั้งสี่ที่นี้ถูกบรรจุไว้พุทธานุภาพไม่ใช่ผู้เจ้าองค์เดียวครับ สี่องค์แม้องค์ข้างหน้าก็ต้องมาตรัสรู้มาประสูติแสดงปฐมเทศนาที่เดียวกัน การอุบัติขึ้นของอริยสงฆ์ก็ต้องไปอุบัติที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ไม่ไปที่อื่น อาจารย์ปัญจวัคคีย์ดูแลพระเจ้าที่ดงคสิรินะ ที่ดงคสิริ พระพุทธคยาใกล้ๆกัน แต่ถึงคราวจะได้เป็นอริยบุคคล นายหนีจากมหาโพธิสัตว์ ไปตั้งหลักโน่น ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี แม้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ที่ตำบลอุรุเวลา สถานที่ตรัสรู้คือที่เราเรียกกันว่าพุทธคยา ตรัสรู้แล้วแทนที่จะแสดงธรรมะ ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ กลับไม่แสดง ต้องเดินทางไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ไปทำไมไปแสดงธรรมะที่โน่น สถานที่แสดงธรรมะต้องอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่ที่จะบรรลุเป็นโสดาบันคนแรกก็ต้องอยู่ที่นั่น อันนี้เราต้องเรียนเข้าถึงเหตุผลเราก็จะรู้ว่า แผ่นดินสี่แห่งเนี้ย นะเป็นแผ่นดินที่ถ้าพูดอย่างเราภาษาเป็นแผ่นดินที่ถูกสาป แต่หากว่าพูดโดยเหตุผลแล้วก็คือแผ่นดินที่มีพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์บรรจุไว้ที่นั่น แม้เพียงได้ไปนั่งที่ตรงนั้น นะได้ไประลึกถึงที่พระเจ้าตอนนั้นที่ไปสวดสยายพุทธคุณธรรมคุณสังคุณที่ตรงนั้นยังมีผลมากอานิสงส์มากยิ่งกว่า ที่บ้านเรา เนี่ยคนไม่เข้าใจทำไมจะต้องไปถึงอินเดียสกปรกจะตาย บ้านเราก็มีเยอะแยะไปต้นโพบ้านเราก็เยอะนะ อันนี้ก็ด้วยโทสะ ไม่ใช่ด้วยปัญญานะ ด้วยโทสะแค้นไม่อยากให้เมียไปไหน <laughs> แค้นไม่อยากให้ผัวไปไหนแค้นมันต้องเสียเงินที่ทองตั้งเยอะแยะอะไรสารพัดที่จะคิดครับ เพราะไม่มีศรัทธาแต่ถ้ามีศรัทธาแล้วตกลงครับ นะฮะ นะ ไป แผ่นดินที่ มีพุทธานุภาพบรรจุไว้ ได้แค่ไปนั่งไปสวดพุทธคุณไประลึกถึงพุทธเจ้า ผู้เจ้าจึงรับรอง ผู้ใครผู้ใดก็ตาม มีศรัทธาอย่าทิ้งคำนี้นะมีศรัทธาไปน้อมจิตรำลึกถึงที่นี่เป็นสถานที่พระเจ้าประสูติที่นี่เป็นสถานที่พระเจ้าตรัสรู้ที่นี่เป็นสถานที่พระเจ้า แสดงปฐมเทศนาที่นี่เป็นสถานที่พระเจ้า เสด็จดับขันธปริพาน พุทธเจ้ารับรอง เมื่อถึงคราวตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติเทวโลก <laughs> ต้องบอกเทวโลก <laughs> เอาละ ทั้งหมดนี้เพื่อให้เราได้มองเห็นว่า ที่มาที่ไปของชีวิตมันอยู่ที่อารมณ์ อารมณ์นี่สำคัญมาก ผมจึงไม่อยากให้เราไปคิดถึงเจ้ากรรมนายเวรใช่ไหม คงจะมีผมคนเดียวมั้งที่คัดค้านเรื่องเจ้ากรรมนายเวร เพราะมันไม่มีเจ้ากรรมนายเวรแต่กรรมเนี่ยมีเวรเนี่ยมี นะกรรมเป็นเรื่องของบุคคลใครทำกรรมไว้อย่างไรก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้น เวรเป็นเรื่องของการผูกกันไว้ถ้าไม่ผูกกันไว้ก็ไม่มีเวรแก่กัน นะฮะพระพุทธเจ้าก็แสดงนี่นะ การจองเวรนะฮะก็จะไม่หมดเวร การอภัยให้แก่กันก็หมดเวรและจะมามีเก้ากรรมในเวรยังไง อันนั้นเรื่องกรรมเรื่องเวรเป็นเรื่องของบุคคลครับใครทำกรรมไว้อย่างไรก็ได้รับผลของกรรมอย่างนั้นไม่ควรเลยที่จะมาทำความเข้าใจว่าเราเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรกันทุกคน ไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ และคิดถึงเจ้ากรรมนายเวรจิตใจผ่องใสไหมครับ ผ่องใสไหม ไม่ผ่องใส นั้นเมื่อคิดถึงเจ้ากรรมนายเวรจิตเศร้าหมอง มีทุคติเป็นที่ไป จิตเตสังกิริเถทุคติปาติกังขา นะฮะเมื่อจิต เศร้าหมองมีทุคติเป็นที่ไปจิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขาจิตไม่เศร้าหมองก็มีสุคติเป็นที่ไป นั้นเราเรียนซะว่า ไปทุคติเพราะจิตเศร้าหมอง นะไปสุคติเพราะจิตไม่เศร้าหมอง แล้วเราก็พยายามรักษาจิตไม่ให้เศร้าหมอง เมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติก็เป็นที่หวังได้ อ้าว ผ่านแล้วนะฮะเรื่อง วิญญาณที่ทำหน้าที่เกิดในอบายภูมิ ต้องพูดมากหน่อย เพราะ คนนิยมไปกันเยอะ นะเพื่อให้เรารู้ซะจะได้ไม่อยากไปนะ ไปเยอะโดยที่ไม่รู้ว่าต้องไปนะครับ นั่นเราเรียนแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่า ไปกันเยอะ ฉะนั้นเราก็อย่าไปถลำไปกับเขาด้วยเขาก็แล้วกัน บางคนเนี่ยอยู่ดีๆไม่ว่าดีนะฮะ ขอไปด้วยคนหนึ่ง มีไหมครับ บ้านข้างบ้านไม่ถูกกับเรากันแล้ว พอรู้ข่าวว่าเขาถูกยิงตายสมน้ำหน้ามันตายซะก็ดีมันคดมันโกงอะไรนั่นๆๆขอไปด้วยคนนึง <laughs> แทนที่จะเกิดสังเวชสลดใจนะ กลับโทสะเกิดนะ <laughs> ช่วยชักแช่งให้มันสมน้ำหน้ามันซะเลยเนี่ยเขาเรียกว่าขอไปด้วยคน <laughs> นะ อันนี้ โดยไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ก็เป็นโมหะใช่ไหมนะรู้ซะจะได้ไม่เป็นโมหะ วิญญาณที่ทำหน้าที่เกิดในกามสุคติ แต่เป็นใบ้ เป็นบ้า วงเล็บปัญญาอ่อนวิปริตทางเพศ นะ หรือพิการมาตั้งแต่กำเนิด จิตดวงนี้ชื่อ อุเบกขาสันติรณะ อเหตุกะกุศลวิบากชื่อยาว แต่นำเกิดเป็นมนุษย์นะ แต่ไม่สมบูรณ์ ใบ้มาตั้งแต่กำเนิดนะบ้ามาตั้งแต่กำเนิดตาบอด นะพิการมาตั้งกำเนิด ที่เราเห็นมีข่าวหนังสือพิมพ์ลงนะครับ นั่นแหละครับปฏิสนธิด้วยอเหตุกะกุศลวิบาก แต่ไม่ประกอบด้วยเหตุกุศลที่ทำแล้วไม่ประกอบด้วยเหตุ รู้ไว้เพื่อเราจะได้ เอาไป หาผลแล้วก็สาวไปหาเหตุผลคืออะไรฮะผลคือความปรากฏทางตา นะเราเห็นเนี่ยถ้าเรามีปัญญานะเห็นปุ๊บจะรู้เลย ทำไมรู้อ่ะสาวไปหาเหตุได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าแสดงธรรมะแก่ มนุษย์ แสดงผลก่อน จึงแสดงเหตุทีหลัง เวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมะแก่ เทวดาในเทวโลกไม่ใช่สวรรค์นะฮะ แสดงเหตุก่อนแสดงผลทีหลัง เพราะเทวดามีปัญญามากแสดงเหตุก่อนเขาเข้าใจง่าย นะถ้าแสดงกับมนุษย์ก็แสดงผลก่อนจึงจะเข้าใจง่าย นั้นขันธ์ห้าเนี่ยเป็นผลของตัณหาและอวิชชา ขันธ์ห้านะฮะ ฉะนั้นภาพที่ปรากฏทั้งหมดนี่คือขันธ์ห้า ถ้าเราเห็นเป็นขันธ์ห้าเราก็จะเห็นว่ามีขันธ์ห้าเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะทำกรรมไว้ไม่เหมือนกัน ตอนนี้เราพูดถึงสัตว์ในทุกขติอบายแล้วว่าเป็นผล
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณพเยาว์ พรหมสถิตศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพในคืนนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสมชายสิงหานนท์รับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณสมชายสิงหานนท์กันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณพยาวพรหมสถิต คุณสรินทีนาบำรุง คุณสลีลาศรีแสง เด็กชายชาลีโจนาบำรุง และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต